วันนี้มาพบกับคนก้นครัวเช่นเคยนะครับ กับนายบวรนะครับ วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับ เป็นต้มยำปลาทูนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ผมเติมน้ำซุปลงไปนะครับ ตามด้วยอันนี้นะฮะ ข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ เดี๋ยวรอน้ำ ผมใส่ ผักชีลงไปเลยนะฮะ ผมต้องการกลิ่นมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นมันชิ้นใหญ่ก็สามารถหั่นได้นะ แต่ว่าผมตั้งใจ ให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ แบบบ้านๆดี ผมมีตัว คนอร์ต้มยำนะครับ ผมมีเห็ดออริจินะฮะ ใส่ลงไปนะครับ เห็ดออริจินี้ก็ซื้อมา ยี่สิบห้าบาทนะครับ ยี่สิบห้าบาทครับ อันนี้ผมเดินตามตลาดนะฮะ ไม่ได้เดินที่แถวตลาด นะครับ เริ่ม เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้เห็ดสุกสัก นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม จะเริ่ม ใส่เครื่อง อย่างอื่นลงไปนะครับ กลิ่น ของเครื่องเทศนะครับตะไคร้ข่านะครับเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ผมตามด้วยในส่วนของมะเขือเทศนะครับ ก็ ปลาทูนะครับ อันนี้ผมซื้อมาสองตัวนี่สามสิบห้าบาทนะครับ ใส่พริกลงไปเลยนะฮะ นี้เรามาปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ใส่ไปสี่ช้อนนะฮะ มัน โทษ มะนาวก็ อยู่ที่ประมาณสามช้อนนะครับ ให้พอดีกับตัว รสชาตินะครับ ขอมะนาวเพิ่มอีกสักนิดนึง ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเค นี่ผมว่าลงใบมะกรูดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าเราใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนเนี่ยกลิ่นของเขาจะหายนะครับ ตามด้วยผักชีผมมีผักชีใบยาวนะครับ ในส่วนของผักชีไทยนะครับ เป็นอัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดไฟนะครับ เมนูนี้นะครับเพื่อนเพื่อนลองไปทำได้นะครับเป็นต้มยำปลาทูนะครับ ก็ เราเปลี่ยนจากเห็ด ออริจิหรือเป็นเห็ดฟางก็ได้นะครับ ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ